โชคดีที่ได้ฟังไม่มีเวลาสวดมนต์เพียงแค่ให้ว่าสองคำสั้นๆน,นี้ก็ได้บุญใหญ่ทำได้ด้วยตัวเองทุกเวลาทุกอริยบทนี่คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแร่ธรรมทานคติธรรมคำสอนในวันนี้สวัสดีกัลยนณมิตรที่รักทุกท่านวันนี้นำเสนอเรื่องสองคำสั้นๆเป็นบุญใหญ่ที่สำคัญของชีวิตจากเรื่องธรรมะอัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโตพรหมลังสีตอบปัญหาธรรมะ หัวข้อเรื่องการสวดมนต์ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ว่าหนูพยายามที่จะสวดมนต์แล้วมีปัญหามันเกิดตรงที่ว่าสามีเขาไม่เข้าใจบางครั้งเขาบอกว่าทำไมเธอต้องสวดมนต์นานเป็นชั่วโมงแล้วเมื่อไรเธอจะมีเวลาให้ฉันแล้วบางทีพ่อหนูสวดเสร็จแล้ว หนูก็มีความรู้สึกว่าศีลหนูบริสุทธิ์แล้วหนูก็อยากจะเข้านอนเลยเจ้าค่ะแต่สามีเขาก็ถามว่าแล้วเวลาที่เธอจะมีให้กับฉันล่ะบางครั้งหนูปฏิเสธไม่ได้ค่ะแบบนี้ศีลหนูจะขาดไม่เจ้าค่ะหลวงปู่ท่านก็เมตตาตอบว่าสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดบท โยมสวดโยอยก็ได้เพราะว่าสวดมนต์หนึบทโยมจะสวดจบเล่มแล้วมันก็จะมารวมอยู่ที่พุทโธนี่แหละเพราะพุทโธก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่ถ้าโยมมีเวลาก็ให้สวดมนต์จะเป็นทานบารมีให้กับเทวดารักษาในบ้านนั้น ในอากาศนั้นพุทธโธพุทธโธพุทธโธท,ทำไมต้องพุทธโธหลวงปู่สาวกันตสีโลท่านสอนภาวนาพุทธโธไว้ว่าดังนี้หลวงพ่อพุทธฐานิโยค่อยถามท่านว่าทำไมจึงต้องภาวนาพุทธโธหลวงปู่สาวกันตสีโลท่านก็อธิบายให้ฟังว่า ภาวนาพุโทโธนั้นเพราะพุโทโธเป็นกริยาของใจถ้าเราเขียนเป็นตัวหนังสือเราจะเขียนพอพานสระอุทอทหารสะกดโอตัวทอทงอ่านว่าพุโทโธอันนี้เป็นเพียงแต่คำพูดเป็นชื่อของคุณธรรมชนิดหนึง่งซึ่งเมื่อจิตภาวนาพุโทโธแล้วมันสงบ กูบลงไปนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเพราะหลังจากคำว่าพุทธโธหายไปแล้วทำไมมันจึงหายไปทำไมคำนี้หายไปเพราะจิตมันถึงพุทธโธแล้วจิตกลายเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นคุณธรรมที่ทำจิตให้เป็นพุทธะ เกิดขึ้นในใจของผู้ภาวนาหลังจากนั้นจิตของผู้ภาวนาจะหยุดนึกคำว่าพุทโธแล้วก็ไปนิ่งรู้ตื่นเบิกบานสว่างสวัยกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบยังแถมมีปิติมีความสุขยังบอกไม่ถูกอันนี้มันเป็นพุทธะ พุทโธโดยธรรมชาติเกิดขึ้นที่ในจิตใจของเราผู้ภาวนาแล้วนี่แหละของดีสองคำสั้นๆว่าพุโทโธพุธโทโธคือยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอหลวงปู่มันยืนยันอนุภาพพุโทโธยิ่งใหญ่ยกระดับจิตใจ ช่วยพาไปเกิดบนสวรรค์การภาวนาพุทธโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจเป็นวิธีเจริญกรรมฐานเพื่อสร้างบุญบรารมีเกิดขึ้นภายในจิตใจได้ตลอดเวลาได้ทุกสถานที่ได้ทุกวันเวลาได้ในทุกเรียบทคือเมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ และเมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าโทที่เป็นเช่นนี้ก็มาจากเหตุผล5ประการคือ 1. เพราะสร้างศรัทธาให้หนักแน่นจะช่วยทำให้จิตใจสงบได้เร็วมากขึ้น 2. เพราะเป็นคำภาวนาง่ายๆไม่อึดอัด 3. เพราะเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้อยู่กับที่ได้ง่ายเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้นหรือเหมือนเราบันไดสำหรับเกาะตอนที่เรายัางขึ้นบันไดไม่ชำนาญ4เพราะอานาปานสติคือการกําหนดลมหายใจเข้าออกมีผลมากมีอานิสงส์มากสามารถใช้ได้ทั้ง ในขั้นสมถะและวิปัสสนายิ่งเมื่อนำเอาพุโทโธเข้ามาภาวนาควบคู่กันยิ่งทำให้พลังแห่งพุทธานุสติกับอาณาปานสติที่ผนวกรวมกันก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองหา เพราะเมื่อภาวนาพุโทโธไปได้สักระยะหนึ่งคำว่าพุโทโธที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์จะค่อยๆหายไปจนกระทั่งเหลือแต่การกําหนดลมหายใจเป็นหลักคล้ายๆกับว่าพุโทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้คิดทํางานได้ครองเท่านั้นเพราะความจริงการภาวนา เมื่อหายใจเข้าและภาวนาโทเมื่อหายใจออกก็คืออาณาปานสตินั่นเองอนุภาพของบทภาวนาพุทโธพุทโธเป็นบทภาวนาที่ภาวนาแล้วก่อให้เกิดอนุภาพต่างๆมากมายได้แก่เช่นพุทโธท,ทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิและช่วย แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆอย่างน่าอัศจรรย์ได้นั่นเองบางคนนอนทำสมาธิภาวนาจนกระทั่งหลับไปกับคำว่าพุทโธหรือแม้แต่ในเวลาป่วยหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้าตายและนักปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะพุโทโธเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตยึดเหนี่ยวอารมณ์ที่เป็นกุศลไว้ได้อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจจิตใจจะได้พองใสจิตใจไม่เศร้าหมองแม้จะตายก็ยอมไปสู่สุคติเพราะเมื่อจิตใจไม่เศร้าหมองแต่จิตใจผ่องใสแม้ตายสุคติ สวรรค์ก็ยอมเป็นอันหวังได้อย่างแน่นอนอนุภาพของพุทโธนั้นหลวงปู่มัน่นท่านเล่าวา่ามีพระพิสุสงฆ์บวชใหม่รูปหนึ่งมรณาภาพเดือโรคท้องร่วงอย่างกระทันหันท่านภาวนาพุทโธพุทโธแม้ขณะมรณาภาพก็ภาวนาพุทโธอยู หลวงปู่มัน่นท่านตามดูจิตของพระพิสุสง์รูปนั้นจึงได้ทราบว่าไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงและหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็เล่าวา่าก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนถือเป็นพุทธานุสติเวลาภาวนาจะใช้เวลาไหนบ้าง ก็ตามชอบใจถ้าเวลาอื่นไม่มีก็เวลานอนอย่าลืมเมื่อศีรษะถึงหมอนภาวนาพุทโธท,ทันทีนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึง่งที่เราชอบคิดว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ภาวนานึกคำว่าพุทโธหายใจเข้า ให้นึกว่าพุทธหายใจออกให้นึกว่าโทสักสองสามครั้งก็ได้ตามความพอใจมากก็ได้น้อยก็ได้แล้วก็หลับไปและเมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีกแล้วก็ภาวนาว่าพุโทโธพุทโทพุโทโธอีกทำอย่างนี้ทุกวัน จำไว้นโยมแม่ศีลมันจะขาดศีลมันจะบกพร่องบ้างแต่ถึงยังไงก็ตามตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอนนี้คือบุญสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเราเลยสาธุเรื่องดีๆนี้หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านและขอบคุณผู้นำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่เป็นธรรมทานบูชาเทิดทูนบุญคุณครูบาอาจารย์ขอนอบน้อมก้มกราบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบกราบกราบสาธุสาธุสาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้คอยทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงคอยทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกายสุขใจตลอดไปค่ะ